ว่าพ่อคือว่าพ่อบ้านเนี่ยก็จะเล็กกว่าหัวเรือ
ครับ
แต่คนนี้ใหญ่กว่าหัวเรือ
มากกว่าหัวเรือและพ่อบ้าน
มากกว่าหัวเรือ ใช่ครับ ถ้าหัวเรือทุกคนในทุกภาคในยุคนั้นต้องมาหาพี่หมูบางทีพวกผมจะมีเรื่องนะคือว่าจะไปทำเขาเนี่ยบางทีถ้าพี่หมูเอ่ยมาปั๊บเนี่ยบอกพอหยุดนะ
ครับ กูขอ
ที่ ขอเราต้องหยุดแต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นปั๊บเนี่ยขอเราก็ต้องทำนี่และนี่เป็นเรื่องจริงต้องก็ลองถามบางวานเพราะว่าบางวานก็ประทับใจพี่หมู
เมื่อกี้ผมนินทาพี่ถวายอยู่ว่าพี่ถวายเป็นรับจ้างข้างในจริงไหมแล้วผมว่าตัวนี้แหละตัวฉกาจเลย
เรื่อง ก็ต้องขออุ้มหน่อยนะครับว่า ก็ที่ว่าพี่พูดน่ะขอให้เรารู้กันแต่ว่าผมก็ไม่ขอพูดเพราะว่าคือว่าในบรรดาพี่น้องผมอย่างเช่นบางวานบางเดี่ยวแกะเนี่ยเขาก็จะ